สวัสดีครับเจ้าคุณจาด ผมอยากมาเล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันสะเทือนใจตัวเองมาก ก็คือเรื่องที่เป็นความรักที่เราไม่ได้สมบูรณ์แบบ มันคือความรักที่เราเอาให้คนอื่นจนหมดตัว จนไม่ได้เผื่อใจแห่งความรักเราเลย เจ้าคุณจาดครับ ผมอยากจะมาแสดงตัวในวันนี้เพื่อที่จะให้องค์ความรู้และองค์ประกอบสิ่งต่างๆที่เข้ามาในหัวใจผม และพูดผ่านออกปากเล็กๆที่ทรงพลัง อันที่จะมีความรู้อยู่ในนั้นบ้างไม่มากก็น้อย แต่ผมพอได้คิดทบทวนแล้วว่า ถ้าเราให้แต่ความรู้มันก็คงเป็นเรื่องที่น่าเบื่อเกินไป แต่ถ้าหากหันมาให้ความรู้และความจริงจากปากตัวเราเอง เราจะรู้สึกอย่างไร ผมก็ได้คิดอยู่นานว่าผมจะเรียกชื่อคุณผู้ชม หรือนางสาวต่างๆ หรือที่ผมเรียกมาในคลิปวิดีโอก่อนๆ หรือ YouTube ช่องที่ผมไม่ได้นำมาใช้แล้ว ผมก็จะเรียกไปอย่างมั่วซั่วกันไปหมด จนทำให้ผมไม่รู้ว่าผมจะเรียกมันว่าอะไรดี แต่วันนี้ผมตัดสินใจเรียกว่า เจ้าคุณจาด ผมพอใจมากที่ผมได้เรียกท่านๆ ได้หลายคนว่าเจ้าคุณจาด เพราะคนทุกคนคือคนที่จะตื่นขึ้นมา เพื่อจะใช้ชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า และไม่มีใครจะหยุดชีวิตเขาได้ แม้แต่ตัวเขาเอง เราเหนื่อยเราก็ยังดำเนินไป เราท้อเราก็ยังดำเนินไป เราล้มเลิกเป็นกี่ครั้ง กี่กอง กี่หน กี่วิถี หรือกี่วิธีตนาการจินตนาการต่างๆที่เราได้ ผมไม่เอาเรื่องจินตนาการดีกว่า ผมคิดว่ามันสำคัญแหละเรื่องจินตนาการ แต่ผมไม่ถนัด ผมจะมาพูดเรื่องว่าให้ความรู้เพื่อเพิ่มจินตนาการดีกว่า เรื่องนี้คงเป็นเรื่องที่เหมาะสมสำหรับตัวผมเองมากกว่า แต่ผมก็ไม่สามารถไปตัดสินใจใครได้ว่า คนรุ่นก่อนเขาทำมาดีแล้ว และผมจะทำมันใหม่ หรือจะให้มันฟูขึ้นมากกว่าที่ผมจะทำ ผมก็คงเหนื่อยเกินไปอ่ะที่จะทำ แต่มันทำได้ไหม ผมก็เชื่อว่าทำได้ แต่ตัวผมเหนื่อยแล้วมันไม่มีความสุข ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำมันไปเพื่ออะไร แต่วันนี้ผมได้เรียนรู้แล้ว ผมจะทำเพื่อเจ้าคุณจาดที่เป็นอันที่รักในช่องนี้ สำหรับวันนี้ก็มีข้อมูลไม่มากและความบันเทิงเริงใจก็ไม่ได้เยอะมากอะไรขนาดนั้น แต่มันเป็นความดีใจที่ผมจะได้อยู่กับ คุณเจ้าจาด มันจะอยู่ในวงล้อมเจ้าคุณจาด คุณเจ้าจาด อะไรแบบนี้มันก็จะเป็นภาษาที่เรียกกันเนาะ แต่ก็ยินดีมากที่จะมาพูดความในใจในวันนี้ ผมก็คงไม่มีท่านผู้ชม ก็คงไม่มีผมที่จะผ่านวิกฤตใดๆ ที่มันถาโถมในชีวิตผมนะ ผมก็ไม่มีวันที่จะลุกขึ้นมาอยู่ ณ จุดนี้ได้ ถ้าไม่มีเจ้าคุณจาดหลายๆ ท่านที่ลองดูผมอยู่ ณ วันนี้ วันนี้อย่างไรก็ตามแต่ ผมก็จะขอลากันไปกับสไตล์ไอ้จาดไฮโซ อุทิศให้ มันเป็นความจริงที่มันทำได้ สองเก่ง